เปิดภาพไมเคิล หว่อง อดีตนักร้องดังยุค เก้าสิบ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องยุค เก้าสิบ ที่ตอนนั้นเป็นที่โด่งดังมาก ซึ่งไมเคิล หว่อง ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปี เป็นนักแสดงชาวฮ่องกง ที่มาโด่งดังในประเทศไทยในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ด้วยผลงานเพลง ฉันมาไกล ที่ร้องด้วยสำเนียงร้องเพลงไทยแบบต่างชาติ นอกจากนี้ยังร่วมแสดงละครไทยอีกด้วย รวมทั้งยังเคยเป็นคู่ขวัญกับคริสติน่า อากีล่า จนแฟนๆจิ้นให้เป็นแฟนกันในสมัยนั้นหลังจากได้แสดงภาพยนตร์โฆษณาผลิตภัณฑ์ชีวาสเรกอคู่กับเจเน็ตมาใช้ทางโทรทัศน์ในปี สองห้าสามห้า และได้มาพำนับและทำงานในกรุงเทพเป็นระยะเวลาหนึ่ง เป็นหนุ่มสุดฮอตของวงการ ต่อมาได้ออกอัลบั้มเพลงชุดหนึ่งในสังกัดของ Grammy Entertainment ปัจจุบัน จี เอ็ม เอ็ม Grammy มีเพลงที่ได้รับการโปรโมทก็คือ ฉันมาไกล ซึ่งเป็นชื่อเดียวกันกับอัลบั้ม มีร้องเป็นภาษาไทย โดยร้องด้วยการใช้ภาษาคาราโอเกะตอนนั้นในอัลบั้มดังกล่าวยังมีเพลง To Love Somebody และยังนำแสดงในภาพยนตร์เรื่อง เจ้าพระยา คู่กับดาวรุ่งดวงใหม่ มรกตมณีฉาย ทอมดันดี จากการกำกับโดยฉลองภักดีวิจิตร ในเรื่องไมเคิลรับบทเป็นผู้สืบสกุลเศรษฐีที่กลับมาจากฮ่องกง ขอขอบคุณข้อมูลจาก เวลี่นิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ